สวัสดีครับ เกษตรวิถีชาวบ้านมาเจอกันอีกแล้วครับผมคลิปนี้คลิปนี้เราจะนำเสนอ เอ่อไข่ผำครับผม การเลี้ยงไข่ผำการเลี้ยงไข่ผำครับผม แต่วันนี้เราจะมาดูในรูปแบบของน้ำหยดครับผมน้ำหยด น้ำหยดว่าอ่าออกซิเจนมันจะทำปฏิกิริยากับเอ่อไข่ผำยังไงครับผมเรามาดูตรงนี้ครับผมนี่เลยครับผมน้ำหยดเนาะน้ำหยดน้ำไหลเนาะออกซิเจนมันจะมีในรูปแบบของเยอะกว่าในรูปแบบของที่อื่นครับผม ตรงเอ่อในรอบๆสระไม่มีครับผมมีอยู่จุดเดียวที่เป็นออกซิเจนครับผมตรงนี้เลยในออกซิเจนตัวออกซิเจนที่น้ำไหลครับผมมันจะมาอยู่ตรงนี้ครับผมดูการเจริญเติบโตของมันครับผมโอ้ มันเจริญเติบโตเอ่อเร็วมากครับผมแล้วก็เอ่อรวมตัวกันอย่าง หนาแน่นครับผมนี่เลยอ่าเป็นการว่าเอ่อการอุดมสมบูรณ์ในรูปแบบของเอ่อ ค่า อี ซี การเอ่อ เอ่อกินอาหารทางเอ่อกินอาหารทางรากและก็ทางใบแล้วก็ทางของเอ่อ ทางตัวของมันเองครับผมเนาะของเอ่อไข่ผำอ่าในรูปแบบของที่มันอิ่มตัวแล้วมันจะมาหาออกซิเจนเอ่อตรงที่มีน้ำไหลครับผมนี่เลยตรงน้ำไหล มันจะมาทำปฏิกิริยาในรูปแบบของทำความสะอาดของตัวเองประมาณนี้ครับผมเนาะทำความสะอาดตัวเองอ่ารับออกซิเจนให้รูปแบบของการอิ่มตัวเลี้ยวมากันพักผ่อนประมาณนี้เลยในรูปแบบของตัวของเขาเองครับผมนี่เลยอ่าวิถีของอ่าไข่ผำครับผม แล้วมาดูบ่อนี้ครับผม เรามาดูบ่อที่สองครับผมเนาะบ่อบ่อที่สองตรงบ่อนี้ครับผม อันนี้คือปล่อยหลังเพื่อนครับผมตรงนี้ไม่มีเอ่อ ไม่มีเอ่อออกซิเจนเนาะบ่อนี้ไม่มีออกซิเจนอ่าหกคูณสิบครับผมหกหกคูณหกเมตรคูณสิบเมตรครับผมความสูงก็แปดสิบเซนติเมตรครับผมน้ำเนาะระดับความสูงน้ำอันนี้จะสม่ำเสมอครับผมนี่เลยระเอ่อมันจะกระจายตัวกระกระจายตัวสม่ำเสมอครับผมเนาะแต่ว่าบ่อนี้ครับผมบ่อนี้บ่อนี้มันไม่สม่ำเสมอครับผมนี่เลย เรามาดูค่าของ อี ซี ค่าปุ๋ยครับผมค่าค่าปุ๋ยแล้วก็รูปแบบของค่า ออกซิเจนเนาะอออกซิเจนของเอ่อ น้ำครับผมนี่เลย มันจะไม่สม่ำเสมอครับผมมันจะอ่าวกไปเวียนมาในรูปแบบของไข่ผำจะมีชีวิตครับผมมันจะ เอ่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันจะเดินทางไปเรื่อยๆครับผมเดินทางไปเรื่อยๆในรูปแบบของหาออกซิเจนหาที่อยู่อาศัยครับผมบางเอ่อบางตัวมันก็ลงไปใต้น้ำครับผมไปลงไปใต้น้ำในรูปแบบของหาเอ่อ เอ่อหาอาหารครับผมเรามาดูบ่อนี้กันครับผมบ่อที่สามครับผมบ่อที่สามก็เหมือนกันครับผมเอ่อหกคูณสิบเมตรครับผมนี่เลยหกคูณสิบเมตรครับผมนี่เลยบ่อนี้ปล่อยที่แรกครับผมปล่อยครั้งแรกเลยปล่อยปล่อยก่อนเพื่อนครับผมนี่เลย บ่อนี้มันจะเอ่อมันก็สม่ำเสมอดีครับผมแต่ว่ารูปแบบที่อ่าการเจริญเติบโตของมันความหนาแน่นเนาะการเจริญเติบโตของมันความหนาแน่นของมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเขาเรียกว่ามันจะเจริญเติบโต แต่รูปแบบของการกระจายตัว และรูปแบบของการที่จะเอ่อเรียกว่าตึงพื้นที่ในรูปแบบของออกซิเจนเอ่อปิดออกซิเจนในรูปแบบของหน้าหน้าน้ำเนาะหน้าน้ำมันก็เป็นอีกรูปแบบเต็มสระครับผม มันจะกระจายออกเป็นช่องโหว่ช่องว่างให้เป็นในรูปแบบของพื้นที่ที่ ยังมีศักยภาพที่เอ่อเขาเรียกว่าให้ปล่องอากาศออกครับผมเนาะให้ปล่องเป็นปล่องอากาศออกจากให้กับเอ่อ เขาเรียกว่าคลาย คลายคลายตัวเองออกให้เอ่อน้ำให้แสงแดดกระจายเอ่อให้แสงแดดกระทบน้ำครับผมเนาะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เอ่อตัวไข่ผำเองเขาเอ่อสร้างตัวของมันเองอยู่ในสปีชีส์ของมันเองครับผมนี่เลย มันก็มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ครับผมนี่เลยครับผมเนาะอ่าคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมเนาะอ่าฝากไว้ด้วยครับผมช่องเกษตรวิถีชาวบ้านครับผมเนาะอยู่ใน YouTube ครับผมเนาะอ่าคลิปนี้เราก็เจอเอ่อเราก็เอาไว้แค่นี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ